เนี่ยสิ่งที่ต้องการก็คือเร่งตรวจเชื้อเชิงรุกให้ครอบคลุมมากที่สุดนะคะเพราะว่าจุดนั้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในพื้นที่แซนด์บ็อกซ์ของเชียงใหม่จะเปิดการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับจังหวัดภูเก็ตในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ถ้ายังตรวจเชิงรุกไม่ครอบคลุมสถานการณ์ไม่คลี่คลายแน่นอนอาจจะต้องมีการพิจารณาเรื่องของการปรับเลื่อนวันที่จะเปิดการท่องเที่ยวในรูปแบบแซนด์บ็อกซ์ด้วยนะคะปิดท้าย C-Site Focus พิกัดข่าวเช้านี้ค่ะชวนคุณผู้ชมส่งเสียงกันเข้ามาว่าเป็นอย่างไรในสถานการณ์โควิด -19 ถึงวันนี้เราอยู่กับโควิดมากว่าปีแล้วนะคะและกว่า 3 เดือนที่ประเทศไทยยังต้องใช้คำว่าเจอวิกฤตหลายด้าน ยังไม่รู้เลยค่ะยังไม่มีใครรู้ด้วยนะคะว่าโควิดจะอยู่กับเราได้นานอีกแค่ไหนดังนั้น C-Site ค่ะชวนคุณผู้ชมสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอส่งเสียงกันเข้ามาหน่อยนะคะ C-Site กับสภาผู้ชมผู้ฟังรายการไทย PBS ค่ะชวนคุณผู้ชมร่วมตอบคำถามในแบบสำรวจผลกระทบและข้อเสนอในโจทย์ Soundcheck ฟังเสียงประเทศไทยนะคะส่งกันเข้ามาเราอยากรู้คุณผู้ชมอยู่จุดไหนเป็นอย่างไรกันบ้างสบายดีหรือไม่กังวลใจเรื่องอะไร 19-24 กรกฎาคมนี้สแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอค่ะอยากรู้ว่าผลกระทบที่คุณผู้ชมเจอเป็นแบบไหนมันหนักแค่ไหนเจ็บปวดอย่างไรข้อเสนอเป็นแบบไหนคะที่อยากจะให้แก้แล้วใครบ้างที่ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาทุกความเห็นที่คุณผู้ชมส่งมาค่ะเราจะรวบรวมแล้วก็นำเสนอผ่านทุกช่องทางของไทย PBS นะคะเพื่อให้เสียงของคุณผู้ชมถูกผลักดันสู่การแก้ให้ถูกจุดคุณธีรเดชคุณอนุสาคะหลายครั้งที่เราเห็นในระดับนโยบายมีความตั้งใจอยากจะแก้แต่ไปแก้ไม่ถูกจุดเกาไม่ถูกที่คันดังนั้นอันนี้เป็นช่องทางหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมมีส่วนร่วมค่ะ
ดีเลยค่ะ อยากจะฟังเสียงคนในพื้นที่เหมือนกัน เผื่อว่าตรงไหนต้องการความช่วยเหลือเรามีศูนย์ประสานฉุกเฉินไทย PBS สู้โควิด -19 อยู่แล้ว จะได้เติมความช่วยเหลือเข้าไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ